จากหนอนที่เชื่องช้ายังกลายร่างเป็นผีเสื้อโผบินได้อย่างอิสระและมีความสุข แล้วมนุษย์ผู้มีพลังพระเจ้าในตัวเราเล่า ผู้ที่มีพลังแห่งผู้สร้าง พลังแห่งความรัก พลังแห่งการเลือก แม้ว่าปัจจุบันเรายังก้าวข้ามผ่านไม่ได้ มีเรื่องมากมายเข้ามารุมเร้า มีเรื่องให้โศกเศร้าเพียงใดก็ตาม เราสามารถออกแบบให้กับชีวิตของตัวเองใหม่ได้ค่ะ เพราะตัวเรามีพลังแห่งผู้สร้างอยู่ในตัวเอง เราก็สามารถปลดปล่อยชีวิตสู่อิสรภาพได้เช่นกัน ด้วยการฝึกเทรนจิต สั่งจิต หรือโปรแกรมจิตตัวเองใหม่ นี่ค่ะ หนังสือปลุกพลังเนรมิตเขียนคาถาเสกด้วยวาจาเล่มนี้ เป็นตัวที่เบลล่าใช้ในการสั่งจิต แล้วก็เปลี่ยนชีวิตของตัวเอง เป็นคนใหม่ในร่างเดิมมาแล้ว หนอนทุกตัวก็ไม่ใช่ว่าจะได้เป็นดักแด้ เพราะถ้าประมาทไม่ระวังตัวอำพรางตัวไม่เป็น ก็อาจจะโดนนกจิกกินได้ และดักแด้ทุกตัวก็ไม่ใช่ว่าจะได้ออกมาเป็นผีเสื้อ เพราะถ้าสะสมอาหารไม่พอเข้าดักแด้ไม่สมบูรณ์ก็ตายกลางทาง ถ้ามนุษย์ทุกคนบนโลกเข้าใจกฎธรรมชาติ หรือกฎแห่งกรรมทำดีได้ดี หรือกฎแรงดึงดูดคิดแบบไหนก็ได้แบบนั้น เราจะมีความสุขค่ะ หากเราจะสร้างชีวิตด้วยความรัก จงเลือกสิ่งที่เหมาะสมให้กับชีวิต ฝึกคิดแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นบวก อย่าอนุญาตให้สิ่งภายนอกเข้ามากระทบทำร้ายตัวเองได้ อย่าให้สิ่งเร้าภายนอกเข้ามาครอบงำเราได้ อย่าพาตัวเองไปเจอสิ่งที่ไม่ดี อย่าพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ สร้างชีวิตใหม่ให้สมดุลค่ะ เริ่มจากการเปลี่ยนความคิดของตัวเอง ให้หนังสือมหัศจรรย์ปลุกพลังเนรมิตเล่มนี้เป็นแผนที่นำทางคุณ เป็นคู่มือนำทางคุณสิคะ อย่าเสียเวลากับความวุ่นวาย มีเวลาให้กับตัวเอง เชื่อมต่อพลังความคิดด้วยประโยคต่างๆ ที่ทรงพลังที่มีอยู่ในหนังสือมหัศจรรย์เล่มนี้ กับพลังอันล้ำค่าภายในตัวคุณกันค่ะ เราจะได้ใช้ชีวิตใหม่ที่มีความสุขอย่างแท้จริง ชีวิตที่เป็นอิสระโผบินได้ทั่วทั้งจักรวาล